สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้อง <coughs> มันบ่กัดดอกแม่ เอ๊ะ
มันครบเลยมือเขา
มันดม
เอา มันครบแล้วมือเขา
ให้มันดมเลย
โดม
ก้านเท่าไหร่น่ะ
กะ7,000สองกะ
ก้านละเจ็ด
8,000นะสองกะ15หว่า
โอ้ชื่อช่อยนะยังมาไม่ครบมือ
บ่ได้
<laughs> เขาแล้วล่ะ
<laughs>
โอ้
การ8,000 นะ
โอ้กูเลยเช็ดนะ
ก้านละ 8,000
ยังอีก1,000
เอาแม่เอา
มีบอก1,000 ตื่นหัดลาวเนี่ย
โอ๊ยมันดมสิจะเป็นหยังนะ
เอามาให้เนี่ย
ทำจัดการ
สอง
เออตัวกูมวยตัวมวยมวยอะไรตัว
อ้าว
คอยให้เราได้15
เออ
เอาเนี่ยกัน
ขอบใจด้วยเลยเด้อ
อ่ะน่ะละปลาตัวกูละ
กินไหน
เออ
เอาตะเบินเลย
น่ะ
เออแม่นเหรอ
คอยกูละ
16 เออใช่แม่นแม่นแม่นอ่าไหน
เอาให้เราแน่กันกะหนึ่ง
เจ็ดแม่นได้ก็เอาเลยมัน2,000ไป
เอาตัวได้แม่
เออเลือกนะ
เอาตัวได้ก็ได้
เอาเลยก็เอาเลยมัน2,000 ฮะ
เอาได้เนี่ย
โอ้ยโยยจ้า
ย่านบ่
ยังหลด
ยาโดดมา
มาแต่บ้านได้เจ้านี่
บ้านชิโป
เสโปน
เออ
เออ
ชิโปนชายแดนคุณเวียดคนนั้นมาแม่น
เออ
ทางนี้บ่ทางนี้ ปอ
ชิโปนคุณ
เสโปน
ชายแดนเวียดมันใกล้กับแขวงหยัง
เมืองชิโปนแต่บ้านเขาอยู่นอกชิโปนนี่
ว่าชายแดนเวียดนามน่ะเวียดนามน่ะมันแปะกับแขวงหยัง
เออเออ
เวียดนามอยู่แขวงหยังโตใกล้บ้าน
คอยบ่ฮู้คือกันมาชายแดนกับบ้านเฮาหันใกล้กันช้ำชายแดนกับบ้านตัวนี้ช้ำโตตลาดสวัสดิ์นั่นเฮาชายแดนกับบ้านเฮา เมืองเฮา
พอบ่ได้ยินเขาบ่เห็น
ทางคุณมันใกล้อีบ่
บ่ได้ยินสำเนียงแบบนี้เนาะ เจ้าเว้า
เออ
ว่าได้เฮายานเขาได้มามาได้
นี่กูเลยนี่มีบังเช็ดกูเลยเช็ด
บ่
บ่ได้คบไผ
บ่ครบนะ
สงสัยเจ้า
บ่ครบ ดมไปช่างนี่ลมครบไปเลยหมักคอยดมเชนเนี่ยโอ้ดมมาดมคนดมไข่แน่มัน
ผมเจ้ากินมาอยู่
ละยานบ่
ก็คันเจ้ากินมันได้กินมาได้ผลมันบ่ได้กินมานะ
ไหลเลย
อ้าว
ไปก่อนจะไปส่งนะ
โยเลยเช็ดยักยัก
ย่าน
ยานมันโตก็ยานนะ
<laughs>
ยานมาตัวเองขึ้นมาหมูก็ตกก็ยานคือกันนะ
บ่ได้บ่ได้แล้ว
กับอันนั้นขี่รถโดยสารมา
ขี่รถโดยสารบ่มันจะมา
สองแถว
เออสองแถวกันแล้วโดยสาร
เจ็บอยู่สิว่าให้ได้
เจ็บอยู่บ่
บ่ได้เจ็บแต่ว่าหายานหาเช็ด
ตกใจ เออตกใจ
เจ็บยังบ่ได้บาดตี
มันไปปาดไปเจ็บเอ้ยเนี่ยไม่ได้ปาด
เออมันดมซื่อๆ เสียดยังไงน่ะ เห็นทั่ว เออ ค่อยแต่ห่มตัวนี้เนาะเดี๋ยวก็ห่มมันแล้วนี่
ในหุ่มตัวนี้แหละ
เออ
สา
บ่ยากพี่น้องไอ้พวกกี้ กลับสบายดีท่านผู้ชมเนาะ <coughs> สบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ปิดร้านไวพี่น้องเอ้ยไก่สิไป ในเมืองเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมา <coughs> อัปเดตเนาะ เรทเงินเนาะเรทเงินกีบลาวเนาะพี่น้อง จากเงินบาทไทยเนาะมาแลกเป็นเงินกีบลาวเนาะสิได้เท่าใดเนาะ 1,000 บาท ได้เท่าใดเนาะ แต่มื้อนี้น้องไก่ <coughs> กดเงินมา 4,000 เนาะพี่น้องเนาะ รายได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย รายได้อัน จากYouTube แหละแต่ไก่กดมา 4,000 เนาะพี่น้องเนาะ 4,000 บาทไก่ก็เอามาเงินบาทเนาะ อยู่ 2,000 บาทเนาะพี่น้อง แล้วไก่ก็ไปแลกเงินกีบเนาะมาเป็นเงินกีบเนาะ 2,000 บาท <coughs> เด้พี่น้อง เรทเนาะ เรทเงินกีบมื้อนี้383พี่น้อง มื้อนี้เนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เนาะ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะ29บ่29 30มื้ออื่น เอ้ยแม่นบ่ คือ30มื้อนี้วะ <coughs> บ่แม่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้วันที่30เนาะ วันที่30ตรงกับวันพุธเนาะพี่น้อง 1,000 บาทเท่ากับ383,000กีบเนาะพี่น้อง แต่ไก่เนาะมื้อนี้เนาะไก่แลกมา 2,000 บาทเนาะสิได้700,000พี่น้อง700,000กับ66,000หรือว่า766,000เนาะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องนะ 1 2 3 4 5 6 7เนาะ700,000พี่น้องใบละแสนเนาะ100,000กีบ66,000เนาะพี่น้อง เงินบาทไทยเนาะ <coughs> มื้อนี้เรทที่ต่ำลง กว่า มื้อนั้นเนาะมื้อนั้นเรทสูงพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นเรท1,000ได้400,000พี่น้องเอ้ย พี่น้องสิพาไปเบิ่งข้างในครับพี่น้อง ข้างในอันเพราะว่า <laughs> เราเรื่องเห็ดอันเห็ดเส้นไก่เมื่อวานพี่น้องนะ นี่ห้องไก่นอนพี่น้อง เมื่อวานเราเรื่องเห็ดเส้นไก่อัน เก็บเสื้อผ้าไก่ไปเบิด
เฮ็ดงาน
ว้าวอาบน้ำ
โอ้ยหาการน้ำแล้ว <laughs> แดดแดดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สุดยอดของความแดดเลย
บักคู่
ออกไปอยู่นอก
บักเอหรอก
มึงไง
เนี่ยพี่น้อง
ข่อยสิชิวโป้โอ้ย
เสื้อผ้าไก่นั่งเก็บเบิดบ่เหลือ ทั้งเดือนในกลางนี่น้อง
แม่
ในตู้นี่
เขาบ่มีส่งลูก
ส่งอยู่นอกเขาเห็นส่งยี
เขามีแต่ส่งค้าสัตว์
เขาเห็นส่งข้างย่าส่งยีเลย
มีแต่เสื้อผ้าเพิ่นได้บัดนี้พี่น้อง
แม่นบ่
เออเห็นเขาเห็นอยู่โรงพยาบาล
เฮ้ย
ของไก่เนี่ยเพิ่นถิ่มเบิด ออกเบิดโยนสองถิ่มเบิดบ่เหลือแม้แต่กางเกงในก็ยังบ่เหลือ โอ้พี่น้องเอ้ยหม่องว่าง
ส่งข้าวสารกับว่า
บ็อกเซอร์ไก่กางเกงในไก่เนาะหม่องนี้เนาะสั่นนี่ นางเก็บไปเบิดโอ้ยอยู่ดูเบิด
แม่เห็นไหน
เป็นยังฮะ ว่าถึงเขตอันนี้
จะเป็นโง่เนาะนี่เนาะ
เนาะ เจ้านั่นแหละ
โง่เป็นโง่ไปเนาะ
น่ะไม่บอก
ส่งยินซีบัวนะ
เออ
เขาใส่แล้วเด้
เอาใส่เลยคือไปป้ายอยู่นอกสิ
ฮะ
ใส่แล้วก็ใส่อีกโลตัวนี้
สบายดีป่ะลุงเลยลูก
ตัวใด สบายดีป่ะลุง
เออ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
แม่สิไปน้ำยุ่งมันนี่ลูก
ไป
แหนมพอไปเดี๋ยวอีแหนมมันเบาเนี่ย
ไป
ใส่แม่
มีสิบ่
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง เป็นไง หนูซื้อในวันคือนั่นคือเก็บเสื้อผ้าผัวสามี
ฮะ เอาก็สิเลิกอีหลีพี่น้องเอ้ย
เออ
ความตั้งใจนะว่าอีหลีเด้อนี่นะสิเลิกอีหลีคิดโอ๊ยเข้าไปปานนี้แล้วก็เลิกซะ ลูกก็ย่ามันสิเลี้ยงผู้เดียวอ่ะ
ใหญ่เหรอ
เริ่มใหญ่ละ อัน สิเลี้ยงผู้เดียวดอกว่าลูกก็สองคนก็ยังเลี้ยงได้ เลี้ยงอีกผู้หนึ่งก็สิเป็นอิหยังวะพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็อยู่ให้เพิ่นเอาซอยวะ คนเครื่องเต็มกระตาเลยพี่น้องบ่สนใจเลยวะโทรบอกมาเอาบัดกลางคืนบัดนี้เด้อพี่น้องก็สิดีกันนะโทรศัพท์เด้อเรื่อง YouTube นะมีปัญหาพี่น้องเอ้ย ก็เลยโทรหาเพิ่น
มันลูกเด้อหาเงินนะคำมาเด้อไปเด้อ
ก็เลยโทรหาเพิ่นเฮ็ดอะไรอันนี้นะจักแล้วเว้ยเนาะข่อยบ่ได้ฮู้ได้เพราะข่อยบ่ได้ตั้งเพิ่นว่า เพิ่นเว้าว่าเพิ่นเว้าตลกพี่น้องเพิ่นแซ่เพิ่นจะคืนดีกับเฮานั่นแหละเขาก็ว่าอ้าวข่าวอันนี้เว้าแปลกๆว่าสิบอกก็บอกแล้วบอกอีหยังเว้ยเขาบ่ได้ตั้งแล้วเพิ่นก็เว้าดีคิดเออสงสัยเศร้าหายแล้วเบิ่งลองเว้าเพิ่นนะ คือเขาไปนอนอยู่ในแหละนะเพิ่นถามอีกว่าเอ้ากินฮอดผัวเนาะยิ้มเลยพี่น้องเอ้ย เนาะยิ้มเลยบ่ดีใจว่าเรากินฮอดเพิ่น ข่อยลองเว้าซื่อๆได้เบิ่ง เราสิเว้าได้ว่าลองเว้าลิ้นเบิ่งว่า คือเขาไปนอนในห้องพุ่นน่ะเอ้ากินฮอดผัวเนาะผัวหนีปะแล้วก็นอนผู้เดียวอ่ะ เพิ่นก็หัวแล้วมันยิ้มเคียนแขวแหงเพิ่นก็ปิ้นโทรศัพท์นี้ได้พี่น้องเพิ่นนะเพิ่นอยากหัวแฮงเงินหยังแหละนี่
มันไปแหลกนี่เนี่ย อาจารย์ดูสิครับอาจารย์
เงินก็ลงขึ้นขึ้นลงพี่น้องได้เริ่มไปแรกได้42มื้อนะ <coughs> มาไกลไปแรกได้38ปลายมื้อนี้ เห็นบ่38หาเนาะ
38 2 3 383เออมันก็หล่อแต่ว่ามันหิวไหม
สบายดีปะลุงแน่
เอาไว้
ว้าทรงปัดอีกทรงพ่อได้นี่เนาะพ่อก็ทรงปัดลูกก็ทรงปัด
สวัสดีป่าลุง
พ่อหักเจ้าเด้อ
แม่น
พ่อหักเจ้าเด้อ
หักคือกันเจ้าก็ตอบแล้วนะแม่
ฮักคือกัน
พ่อคือนี้ป้าสะ
เอาขึ้นนี่ปัส
<laughs> อันนี้อยากเว้าอีหลีจึงเว้าจะบ่เว้าดอก <laughs> อันนี้บ่อยากเว้านะให้เว้าแล้วก็บ่เว้าอันนี้นะ
เออ
ไป
โอ้ทาปอกทาแป้งทาให้ปลาลุงมึงเนี้ยทาแป้งนะ โอ้เห็นมันหอมหอมผู้สาวจึงผู้สาวบอกป้าหอมได้บ่าวอันนี้นะ
เอ้ ยสิไปเลาะห่างไงสุดพี่น้องในสวรรณเขตเนาะวันนี้เนาะสิพาเนี่ย
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปรอไอเต็กสิรีวิวไอเต็กให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้
ไปหาแมวบ่
หอมแล้วโอ้น่ะอีกแล้วผู้สาวเห็นป้าอ้ายบ่าวอันนี้คือหล่อแท้
สุกุลวัฒน์บ่
สุกลวัฒน์หัวหน้าห้องโอ้ย
ท้าวสุกุลวัฒน์เด้อพี่น้องนี่ชื่อจริงเพิ่น
เจ้านะท้าวยังก็ซื้อของเฮียนะ
ท้าวตะ
อ้าวมีอันเดียวนะซื้อ
ทองสวัสดิ์ทองสวัสดิ์
บ่อันซื้อของเฮียนะตาอันเดียวน่ะ ตอนแรกนะข้อยเห็นเจ้าไปเอาเงินเนาะตะกี้บ่ทันได้จักข้อยคิดว่าเจ้าน่ะสิ ซื้อตาอ้าวไผว่าคือมาซื้อตาไปเอาเงินนำไผผู้ซื้อตาตานี่บ่แล้ว บ่แล้วซื้อเจ้าบ่ได้ฮู้เด้อ คิดแต่ผู้ใดวะ ซื้อยังก็ซื้อน้อยแท้บ่
จักอีแม่ตั้งชื่อหน่อยพูดยังว่าพยางค์เดียว มันโหลดมันจะคืออีแม่เรามักนักร้องไทยตะกี้นะนักร้องไทยอันรุ่นก่อนๆนะชื่อตะเออ
เออตาค่ะบ่เออเห็นแล้วเห็นแล้ว ตาตัวห้องเพลงอันนั้นนะเห็นอยู่
จากของเพลงยังพอบูเนาะ รอเคยฟังอยู่
ห้องเพลงจากคนรักค่ะเด้แม่นบ่ตาคือสิแม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
มาแล้วอีเมลแล้วบอกให้ฟัง <coughs> เรากูมักอันนั้นว่าซะ กูมักนักห้องกูบัดได้มึงพอดีเหรอ
เพราะอันให้เป็นเสื้อหลินซะเนาะตะหั้นนะซื้อแท้ซื้อหลินเลยก็ม่วนเด้อสิเป็นหยังมันก็ม่วนแหละเนาะ ตัวเดียวอยู่มันหักม่วนข้อยก็มักอยู่ได้ซื้อนี่นะ
มักบ่ เออต้องมาได้
พอจังได้เนาะ ตะกี้นะพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ตอน บ่ทันได้มีผัวเนาะตอนยังโสดอยู่คิดว่าป้า อยากได้ผัวโหดๆเด้จักคนพี่น้องเอ้ย บัดนี้มาได้อีหลีแหละเปลี่ยนใหม่แล้วกูจะได้ผัวแบบใจดีธรรมดาธรรมดาเด้ว่ะ เป็นแต่อยากหัวเลยท้องก็เริ่มออกพี่น้องเอ้ย ขอไปหามาเลยนี่ ออกมาเลยนะกินนะ ท้องก็เริ่มใหญ่แล้วไปสุดหนานี่เพิ่นก็สิบ่เว้าเลยคันหมอนี่
เมียนเด้อเราเด้อเจ้าเด้อเครื่องเสื้อผ้านะ
เอาเห็นเองเลยของเจ้าเห็นข่อยอารมณ์เสีย
จัดคือเก่าว่า เปิดพัดลม
เก็บให้เพิ่นหมดเลยใส่กระต่ายใหญ่ตั้งใจเก็บให้เพิ่นคิดว่าบ่มาเอากะ สิแกงถิ่มนะสิไปวีถิ่มอยู่ใช่บันไดบันหนึ่งนี่ <laughs> คิดว่าห้องก็สิเฮ็ดใหม่ สิติดสีใหม่อีกได้อยู่นี่คิดว่าก็สิสั่งมานี่เด้ สิติดสีใหม่แล้วก็สิเฮ็ดห้องใหม่ว่ะผัวกลับมาคืนแล้วบ่เฮ็ดดอกขี้คร้าน <laughs>
เจ้าคิดซื่อแล้วบ่เห็นหรอก
เฮ็ดข่อยสิเฮ็ดอีหลี แต่ข่อยสิลืมเจ้าบ่ได้เนาะ
ยังอยู่ได้เจ้าน่ะลืมง่ายที่เรา
เลยลูกเกิดมากะถามหาอีกพ่ออยู่ไสแหละถามอีหลีเด็กน้อยเนาะพี่น้อง ถามหาบ่ได้เห็นหน้าพ่อพ่อวันนี้ปะมีคอมเมนต์หนึ่งอีหยังวะ โอ้ย พ่ออีหยังบ่ฮักพ่อลูกว้าย <laughs> แต่เนาะคอมเมนต์พ่อน่ะก็บ่ฮักพ่อลูกเนาะนี่ป้าลูกเขามาคอมเมนต์บางใดเนี่ยเขาไปตอบว่างั้นอยู่ห้านนะ
เอาละพี่น้อง <coughs> คลิปนี้ก็สิได้ขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะเดี๋ยวไก่ก็จะได้เดินทางเข้าในเมืองเนาะพี่น้องตัวเมืองสะหวันนะเขตไปเลยพี่น้อง
ก็อยากหัว สิไปไล่เวียกได้พี่น้องมื้อนี้นะ
ไปเวียกเนาะไม่เฒ่าก็สิไปนำไหมพี่น้องนี่คือแบบว่าไม่เฒ่าอัน ที่ เอาไก่เนาะไปเว้ากับเอื้อยน้องของดาวเรืองเนาะว่าบ่ให้ไก่เฮ็ดแบบนี้อีกแล้วเนาะถ้าเบิ่งพี่น้องว่า
อันแม่เฒ่าไปนำนายโลดนะย้อนว่าแม่เฒ่านั่นสิไปเว้าเรื่องซุมเฮาอยู่โลดนำพี่น้องถ้าฟังเด้อพี่น้องเด้อแม่เฒ่าเพิ่นสิเว้าเด้อหากคือสิใส่ดาวเรืองนี่แหละกลัวบ่ไกลอยู่ <laughs> คืนนี้ก็จักโยกว่าสิหาโยกเพิ่นจะปบนี้
ทั้งพ่อเฒ่าทั้งแม่เฒ่า หายเพิ่นพี่น้องเมื่อคืนนี้
หายสมปิว่าดาวเรืองนี่เฮ็ดโตบ่ดีแนวนั้นแนวนี้ลูกเคยเพิ่นมาแล้วย่อ
ไปแล้วพี่น้องบาย
สบายดีจ้ะพี่น้อง